ย้อนกลับไปก่อนหน้าเหตุการณ์ของอสุรกาลยักษ์ราว ห้าสิบ ปี จะกล่าวถึงเรื่องราวของท้าวอาชามิฬ ยักษ์ผู้ถือกำเนิดก่อนยุคศาสนา ผู้รวมพลังอสูร วิญญาณ และตบะแห่งความมืดไว้ในร่างเดียว ดวงตาของเขามองเห็นความกลัวก่อนที่มันจะถือกำเนิด ท้าวอาชามิฬ ยักษ์ชนชั้นสูง ผู้รวมสายเลือดแห่งอสูร เทพ และเผ่ายักษ์โบราณไว้ในร่างเดียว เขาไม่ได้ครองนครด้วยความโหดเหี้ยม แต่ครองด้วยดุลแห่งความกลัวและกฎแห่งคำสาบาน เมื่อยุคหนึ่งผ่านพ้น เมื่อสงครามใหญ่สงบลง ท้าวอาชามิฬเลือกจะจำศีล ร่างกายของเขาถูกผนึกไว้กลางนคร ดังขุนเขาดำที่ไร้ลมหายใจ ผู้เฒ่าแห่งนครรู้ดี การจำศีลของท้าวอาชามิฬไม่ใช่การหลับ แต่คือการสะสมพลังไว้ ในช่วงเวลาแห่งความนิ่งงันนั้น มีเงาสองเงาแทรกผ่านประตูอาคมที่เก็บของวิเศษไว้ นิลกะและนิลกาย ผู้เกิดมาพร้อมคำพยากรณ์ว่าจะนำคมดาบมาสู่รากของอำนาจ เป้าหมายของพวกมันมีเพียงหนึ่งเดียว พระขันวิเศษคู่ อาวุธต้องห้ามที่ถูกผนึกไว้ใต้บัลลังก์แห่งนคร พระขันทั้งสองเล่มไม่ใช่เพียงอาวุธ แต่คือเศษเสี้ยวเจตจำนงแห่งสงครามโบราณ มันสามารถแยกออกเป็นหลายร้อยเล่ม ฟาดฟันศัตรูพร้อมกันในพริบตาเดียว ผู้เฒ่ารู้ หากปลุก มันจะต้องเลือดไหล แต่ในขณะนั้น ท้าวอาชามิฬยังจำศีล และผู้เฒ่าไม่กล้ารบกวนการหลับแห่งราชา เมื่อพระขันถูกปลดผนึก นครใต้พิภพไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นิลกะและนิลกายใช้พระขันวิเศษฟาดฟันเหล่ายักษ์ยาม ร่างแล้วร่างเล่าล้มลง โลหิตไหลรวมกับลาวาจนแม่น้ำไฟเปลี่ยนสี เสียงกรีดร้องของยักษ์สะท้อนถึงชั้นหินลึก แต่ไม่มีใครกล้าปลุกผู้ครองนคร และเมื่อรุ่งอรุณแห่งใต้พิภพมาถึง สองพี่น้องก็หายไป เหลือเพียงซากของยักษ์ และความเงียบงันที่หนักหนากว่าความตาย เพียงไม่กี่ลมหายใจของจักรวาล รอยร้าวปรากฏบนร่างหินของท้าวอาชามิฬ ดวงตาที่เคยปิด เปิดขึ้น แสงสีอำพันฉีกความมืด แรงกดดันจากร่างเขาทำให้ทั้งนครสั่นสะเทือน ผู้เฒ่าคุกเข่าลง แล้วเล่าเรื่องทั้งหมด โดยไม่กล้าปิดบังแม้แต่คำเดียว ท้าวอาชามิฬ ไม่คำราม ไม่ทุบทำลาย แต่เมื่อเขากำหมัด เสาหินรอบนครก็แตกเป็นผง ผู้ใดกล้าหยามกฎแห่งนคร ขโมยอาวุธต้องห้าม และสังหารข้าไพร่ของข้า เสียงของเขาไม่ดัง แต่แทรกเข้าไปในกระดูกของทุกผู้ที่ได้ยิน ข้าจะเป็นผู้ล่าเอง ท้าวอาชามิฬไม่ส่งกองทัพ ไม่เรียกขุนศึก เขาออกจากนครใต้พิภพเพียงลำพัง เพราะนี่ไม่ใช่สงคราม แต่นี่คือการชำระหนี้ ร่องรอยของพระขรรค์ ร่องรอยของเลือด และเงาแห่งคำสาปจะนำเขาไปหาสองพี่น้องนิลกะและนิลกาย ไม่ว่าพวกมันจะหนีไปถึงภพใด
ท้าวอาชามิฬรู้ดีว่าศัตรูของตนในครั้งนี้มิใช่อสูรธรรมดา แต่เป็นถึงยักษ์ในคำทำนาย เขาจึงเลือกเส้นทางที่ไม่ใช่การไล่ล่าอย่างบ้าคลั่ง หากแต่เป็นการย้อนรอยด้วยปัญญา และสถานที่แรกที่เขามุ่งหน้าไป คือ นครลับแล นครลับแลมิได้ตั้งอยู่บนแผนที่ของมนุษย์ มิได้อยู่ในขอบเขตสวรรค์หรือใต้พิภพโดยตรง แต่มันคือรอยต่อระหว่างมิติ ระหว่างเผ่าพันธุ์ และระหว่างความจริงกับตำนาน ที่นี่คือที่อยู่อาศัยของหลากหลายเผ่าพันธุ์ ครุฑ นาค ยักษ์เร่ร่อน อสูรที่ละทิ้งสงคราม และผู้รู้ที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด หมอกสีเงินปนม่วมลอยคลอไปตามยอดหอคอยหิน เสียงปีก เสียงลม และเสียงพลังเวท และบนเนินผาสูงสุดของนครนั้น ผู้หนึ่งกำลังรออยู่ รัตตครุฑ ครุฑปีกดำผสานกับสีม่วง ผู้เป็นตำนานแห่งนครลับแล ผู้เคยบินเคียงบ่าเคียงไหล่กับท้าวอาชามิฬ ในยุคที่สามพิภพยังไม่แบ่งแยกเป็นฝ่าย เมื่อปีกสีเข้มกางออก เงาของมันปกคลุมผืนดินราวอาทิตย์อัสดง ข้ารู้ว่าเจ้าจะมา รัตครุฑเอ่ยเสียงต่ำ ก่อนที่ท้าวอาชามิฬจะกล่าวคำใด ท้าวอาชามิฬยืนสง่า ร่างใหญ่ทมิฬตัดกับหมอกจาง ดวงตาแข็งกร้าว แต่แฝงความหนักอึ้ง เขาเล่าเรื่องทุกอย่าง การจำศีล การถูกทรยศ การตายของเหล่ายักษ์ และการหายตัวไปของสองพี่น้องนิลกะ นิลการ นครลับแลเงียบงัน แม้แต่สายลมยังเหมือนหยุดฟัง รัตครุฑนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนกล่าวว่า หากเจ้าต้องการตามรอยผู้ที่ไม่ทิ้งร่องรอย เจ้าต้องใช้ดวงตาที่มองเห็นได้ไกลกว่าพิภพ เขาเอ่ยถึง แว่นฟ้า วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของพระอินทร์ ซึ่งสามารถมองเห็นเส้นทางแห่งกรรม และเงาของผู้หลบหนี แม้จะข้ามมิติ แต่แว่นฟ้าอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สถานที่ที่แม้แต่ยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่อาจเหยียบย่างโดยไร้เหตุผล ชั้นนี้รัตครุฑจึงเสนอตัว ข้าจะเป็นผู้ไปยืมแว่นฟ้า เพราะข้ายังมีพันธะกับสวรรค์ ท้าวอาชามิฬและรัตครุฑยืนเคียงกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนแยกย้าย ไม่มีคำสาบาน ไม่มีพิธีรีตอง รัตครุฑกางปีก ลมพายุหมุนขึ้นจากพื้นดิน ก่อนร่างนั้นจะทะยานสู่ฟ้า มุ่งสู่ดาวดึงส์ ในขณะที่ฟ้าและดินแยกจากกัน ชะตาของสองพี่น้องนิลกะนิลการก็เริ่มสั่นคลอน เพราะจากนี้ไป การหลบหนีจะไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป
ในขณะที่รัตครุฑสหายเผ่าครุฑกายสีดำปนม่วงกำลังเตรียมเส้นทางสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อยืมแว่นฟ้าจากพระอินทร์ ท้าวอาชามิฬกลับสัมผัสบางสิ่งได้ก่อน พื้นหินใต้ฝ่าเท้าของเขาแตกร้าวเล็กน้อย ลวดลายโบราณที่ฝังอยู่ในผืนดินเรืองแสงจางๆ เป็นลายเดียวกับที่เคยสลักอยู่บนฝักของพระขันวิเศษ ท้าวอาชามิฬก้มลง ใช้นิ้วแตะรอยแยกนั้น และในเสี้ยววินาทีเดียว ภาพหนึ่งก็แล่นผ่านจิต นินละกะ นินละการ นามของสองพี่น้องอสูรหลุดออกมาจากริมฝีปากของเขาอย่างแผ่วเบา แต่หนักหน่วงยิ่งกว่าคำสาปใด นี่ไม่ใช่เวลารอ เขารู้ดีว่าแว่นฟ้าของพระอินทร์จะเห็นทุกทิศ แต่รอยขันที่ยังสดใหม่เช่นนี้จะอยู่ได้ไม่นาน หากปล่อยให้พลังจางหาย การตามหาจะยากยิ่งกว่าการงมเข็มในมหาสมุทร ท้าวอาชามิฬหันกลับมองนครลับแลเป็นครั้งสุดท้าย ยอดเจดีย์ของเผ่าต่างๆ แสงควันจากวิหารมนตรา และเนินผาที่เขาเพิ่งจากรัตครุฑมาไม่นาน เขารู้ว่าสหายของเขากำลังจะช่วยอย่างสุดกำลัง แต่เขาเลือกที่จะล่วงหน้าไปก่อน ทุกย่างก้าวของเขาทำให้มิติซ้อนทับกัน จากผาสูง สู่หุบเขาอสูร สู่ดินแดนรอยต่อระหว่างพิภพมนุษย์และแดนอสูร ที่นั่น ร่องรอยการสังหารเริ่มชัดเจนขึ้น ซากหินถูกฟันเรียบ ไม่ใช่ด้วยพลังธรรมดา แต่เป็นคมขันที่สามารถแยกร่างพลังออกเป็นหลายทิศ นี่ไม่ใช่การหลบหนี แต่เป็นการประกาศตัว รัตครุฑผู้มีกายสีดำแซมม่วงเข้ม ปีกกว้างราวรัตติกาลกำลังเหินผ่านเมฆชั้นสูง เขารู้สึกได้ทันทีว่าพลังของท้าวอาชามิฬได้เคลื่อนออกไปแล้ว ท่านยังคงเป็นเช่นเดิม ไม่เคยรอใครเมื่อชะตาพิภพถูกคุกคาม ท้าวอาชามิฬยืนอยู่หน้าหุบเขาที่เต็มไปด้วยหมอกดำ ร่องรอยพระขันทอดยาวเข้าไปในความมืด เขากำหมัดแน่น เสียงโลหะจากเกราะใต้พิภพดังแผ่ว ไม่ว่าพวกเจ้าจะหนีไปสุดขอบพิภพใด ขันที่พวกเจ้าถืออยู่ จะพาเรากลับมาพบกัน